AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็เรียน ท่านผู้อำนวยการของทางสวทชนะครับ แล้วก็นักวิจัย แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของภาคอุตสาหกรรมสัตว์น้ำนะครับ วันนี้ก็ได้มาแชร์ ในเรื่องของประสบการณ์รวมไปถึงเรื่องของแนวทางการพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด หรือว่าการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการผลิตลูกปลาดุกปลาดุกลูกผสมบิ๊กอุยนะครับ ผมจิรบูลย์ประสานพันธ์นะครับ ก็ทำงานอยู่ที่เบทาโกร ปัจจุบันก็ดูแลในส่วนของงานสัตว์น้ำนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบส่วนที่มันเป็นของบริษัทเอง แล้วก็เป็นโครงการ Contract Farming ที่เราต้องทำงานควบคู่กับเกษตรกรไปนะครับ โครงการเกษตรกรในโครงการของเราเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสักหกร้อย หกร้อยฟาร์มนะครับที่อยู่กระจายกันอยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ในอุตสาหกรรมของปลาดุกเองเนี่ยผมคิดว่ามีปัญหาไม่ได้แตกต่างไปจากของกุ้งเท่าไหร่นักนะครับ น่าจะเจอปัญหาน่าจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็ขออนุญาตเข้าเรื่องนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมให้ดูเป็นภาพนี้ก่อนนะครับ ปริมาณสัตว์น้ำจืดจากการเพาะเลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของปี หกหก นะฮะ หกเจ็ด ตอนนี้ก็น่าจะเกือบออกละนะครับ <laughs> ดีครับพี่ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในกลุ่มของสัตว์น้ำจืดเองเนี่ย ถ้าเกิดเรามานั่งดูเนี่ย ก็จะมีปลานิลนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนหกหมื่น ตันนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นลำดับหนึ่งเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบอร์สองนะครับ ลำดับที่สองเนี่ยจะเป็นปลาดุกนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณสักเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสัก เก้าหมื่นหนึ่งพัน ตันนะครับ เบอร์สามจะเป็นกุ้งก้ามกราม เบอร์สี่จะเป็นปลาตะเพียน แล้วก็เบอร์ห้าเนี่ยเป็นปลาสวายนะครับ จากภาพรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสัก สี่แสน สี่แสนหกหมื่น ตันนะครับ อันนี้เป็นเป็นภาพรวมในปี หกหก นะฮะ แต่ถามบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในของอุตสาหกรรมปลาดุกนะครับ ขออนุญาตนะฮะ ก็จะมาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าในปี หกหก เองเนี่ยก็จะมีการ forecast forecast ออกมาว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมปลาดุกเองเนี่ยเราจะมีการผลิตปลาดุกเนี่ยลงเหลืออยู่ที่ประมาณสัก เก้าหมื่น ตันนะครับ แต่ เก้าหมื่น ตันตรงนี้เนี่ยเมื่อเราดูกราฟย้อนหลังนะครับไปประมาณสักสิบปี เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยประมาณสัก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะ ตัวเลขเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น ตัน แสนสองหมื่นตันลงมาเหลืออยู่ เก้าหมื่น ตัน อันนี้ยังไม่น่าตกใจเท่าไหร่นัก แต่ว่าโอเคเหมือนจะตกใจเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปอีกสัก ยี่สิบ ปีเนี่ยตัวเลขที่เคย peak ขึ้นไปสูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักแสนแปดหมื่นตัน หายไปครึ่งหนึ่งเลย ถามบอกว่าเอาอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกิดจากอะไรบ้าง หลายๆคนนะก็เริ่มเข้ามาแชร์กันนะครับ มีทั้งปัญหาทางด้านพันธุ์สัตว์และการปรับปรุงพันธุ์หรือเปล่า มีการพูดถึงเรื่องของ inbreed ในปลาพ่อพ่อพันธุ์นะฮะโดยเฉพาะฝั่งของทางรัสเซียปลารัสเซียเองนะครับ climate change ตัวนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าก็จะเป็นปัญหาที่มันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับองค์ความรู้และการปรับตัวของผู้ประกอบการ เรื่องพวกนี้จากการที่ผมทำงานใน field เองจริงๆเนี่ยฮะก็สามารถที่จะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยมันมีpain point ที่มันเป็นปัญหาของเกษตรกรนะครับที่เขา เลี้ยงอยู่ในปัจจุบันเนี่ยว่าเขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องพวกนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ cost การผลิตของปลาดุกเองเนี่ยที่มันสูงสูงขึ้นเนี่ยจากปัญหาในเรื่องของตัว feed cost นะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ กลไก supply demand ของตลาดเนี่ยเมื่อสัก สี่ ปีถึง ห้า ปีที่แล้วเนี่ยในอุตสาหกรรมปลาดุกเองเนี่ยฮะราคานี้ดิ่งเหวเลย ซึ่งจริงๆมันก็จะเหมือนกับสินค้าเกษตรหลาย ๆ ตัวนะฮะบางช่วงมะนาวแพงมะนาวถูก บางช่วงปลานิลแพงบางบางช่วงปลานิลถูกกุ้งก็เหมือนกันนะครับก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมว่ามันเป็นปัญหาที่มันเป็นภาพระดับ macro พอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่งจะต้องค่อยๆ แกะออกไปนะฮะ อันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังในเชิงของทางด้านพันธุกรรมหลาย ๆ คนที่อาจจะมองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรม เป็นปัญหาของเรื่องของการ inbreed ในในในพันธุ์ของปลาดุกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปลาดุกลูกผสมบิ๊กอุยเนี่ยมันก็มาเกิดเกิดมาจากทางฝั่งแม่เนี่ยที่เป็นปลาดุกอุยนะครับแล้วก็ฝั่งพ่อเนี่ยเป็นปลาดุกรัสเซีย หรือปลาดุกแอฟริกาอย่างที่พวกเราเข้าใจกันนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาประมาณสัก สองพันห้าร้อยสามสิบ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็มีนักวิชาการประมงนะครับชื่อพี่มานพนะครับก็จะเป็นผู้ที่จะ ได้ผสมนะครับมีการนำเอาปลาดุกสองสายพันธุ์นี้มา cross นะครับสุดท้ายก็กลายเป็นลูกผสมบิ๊กอุยแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงของ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนตรงๆอย่างนี้นะฮะว่าในเรื่องของการทำประวัติของทางฝั่งทั้งพ่อและแม่พันธุ์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีความไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับมีการ cross กันค่อนข้างที่จะมั่วก็ก็ก็มีการเก็บข้อมูลนะฮะตัวนี้จะสไลด์ที่สองเนี่ยครับ จะเป็นเรื่องของการเข้าไปติดตามศึกษาโดยการเก็บ พ่อปลาดุกรัสเซียนะครับที่เราเก็บมาเนี่ยประมาณสักหกร้อยกว่าตัวอย่างทั่วประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเจ็ด นะฮะมาศึกษาทางด้านจีโนมนะครับแล้วก็ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยทางด้านของ inbreeding หรือเปล่านะครับก็จะเป็นการศึกษาร่วมกันระหว่างของทาง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็คือทางท่านอาจารย์คอนสอนตอนนี้ก็ได้เป็นสอละเรียบร้อยนะครับก็มีสอคอนสอนนะครับจากภาควิชา Animal Genomic and Bioresource นะครับก็ศึกษามาแล้วแล้วก็พิสูจน์ทางด้าน genomic เรียบร้อยนะครับว่าจริงๆแล้วปัญหาดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ทางด้าน inbreed เลยนะครับเกิดปัญหาจาก outbreed เป็นหลักนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในอุตสาหกรรมของปลาดุกเองเนี่ยมันไม่ได้มีผลจากการเลือดชิดแต่มันเกิดจากการชนขอบบางสิ่งบางอย่างแล้วว่ามันไปต่อไปจากนี้ไม่ได้ นะฮะมันเหมือนกับฝรั่งที่มาอยู่ในเมืองไทยนานนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเติบโตไปทางไหนแล้ว <laughs> จะไปทางไหนต่อก็ไม่ได้นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องหาทางออกกับมันซึ่งปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีการศึกษาและก็เริ่มมีการตั้งโครงการขึ้นมาเป็นโครงการหนึ่งเราเรียกว่าเป็นโครงการของบพขนะครับก็จะเริ่มต่อไปในอนาคตว่าอาจจะต้องมีการนำเข้าสายพันธุ์ที่มันเป็นค่อนข้างที่จะเป็น wild wildlife หน่อยนะครับเพื่อที่จะเอาเข้ามาเพื่อที่จะปรับปรุงพันธุ์อยู่ในประเทศในอนาคตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผู้ประกอบการรายหนึ่งนะครับอันนี้ผมหยิบหยิบปัญหามาเล่าให้ฟังว่าปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับ climate change เนี่ยคนนี้ชื่อเจ๊แมวนะฮะแกอยู่ที่คลองสิบสามนะครับท่านนี้ก็ เป็นท่านหนึ่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตปลาดุกเนี่ยแกผลิตลูกปลาดุกลูกผสมบิ๊กอุยเนี่ยฮะถือว่าเป็นรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแกผลิตอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่ที่ปทุมนี่เองนะฮะถ้าเกิดได้มีโอกาสก็ลองลองไปเยี่ยมแกดูก็เจอปัญหาเหมือนกันว่า ผลผลิตช่วงที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับแนวโน้มของอัตรารอดหรือว่าอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยลดลงมานะครับแล้วก็สิ่งที่เราค้นพบเลยก็คือในระยะที่มันเป็นลาวลาว่าเนี่ย ปัญหาของการพัฒนาตัวอ่อนเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์ ปัญหาที่เราค้นพบได้ก็คือปัญหาเรื่องของ climate change นี่แหละครับที่มันเข้าไปมีผลต่อเรื่องของอัตราการเพาะฟักและการเจริญเติบโตของลูกปลาดุกในระยะของปลาดุกอนุบาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะที่จะให้เห็นเดี๋ยวผมจะเริ่มเจาะลึกลงไปเรื่อยๆดีฟลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในห่วงโซ่อุตสาหกรรมเนี่ยระหว่างต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเจออะไรบ้างในแต่ละส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำเนี่ยก็ตั้งแต่ตัวพ่อแม่พันธุ์อนุบาลนะฮะระยะอนุบาลปลาขุนในกลุ่มของผู้เลี้ยงปลาขุนแพปลารวมไปถึงสินค้าที่ผลิตออกมานะครับ ขออนุญาตไปต่อนะครับอาจจะไวนิดนึงนะครับก็ถ้าเป็นในด้านของพ่อพันธุ์แล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวพ่อแม่พันธุ์เองเนี่ยก็จะมีปัญหาทางด้าน genetic เรื่องของเปอร์เซ็นต์เพาะฟักนะครับหรือหรือความสมบูรณ์พันธุ์เนี่ยแล้วก็เรื่องของฤดูกาล ท่อนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีประเด็นพอสมควรเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมได้เรียนนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ว่าในกลุ่มของตัวพ่อเองเนี่ยจริงๆก็จะมีความหลากหลายแล้วเราก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวของอัณฑะของตัวผู้เนี่ยเริ่มมีลักษณะของการฝ่อความไม่สมบูรณ์พันธุ์ทีนี้พอลองเจาะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สืบค้นดูว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับก็จากการที่อยู่ใน field เยอะๆเนี่ยผมก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่สภาพของการเลี้ยงการจัดการของฝูงที่มันเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะได้ดูแลกันได้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นัก ความหนาแน่นที่เขาใช้เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ค่อนข้างที่จะเลี้ยงแน่น การให้อาหาร feed intake ที่จะต้องให้กับปลาในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ได้ได้เขาเรียกได้รับการดูแลจนกระทั่งว่ามันสมบูรณ์พันธุ์ขนาดนั้นนะครับ ท่อนนี้ก็ยังเป็นปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของ hatchery ในส่วนของโรงเพาะฟักเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนในสไลด์ถัดไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของ hatching rate นะครับว่าอัตราการเพาะฟักปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะแปรปรวนค่อนข้างมากเลยนะครับ บางรุ่นบางชุดนะฮะอาจจะเพาะฟักเนี่ยแทบจะเหลืออยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาแจ้งกันนะครับ สมัครสมาชิกนิตยสาร AQUABIZ นะครับ สอง ปีจากราคาเต็ม สองพันสองร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอยังท่านยังจะได้รับชุดตรวจสีย้อม อี เอช พี ใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับผม หนึ่ง ชุดตรวจได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับจำนวน หนึ่ง ชุดไปตรวจที่ฟาร์มนะครับสำหรับคัดกรอง อี เอช พี ในฟาร์มของท่านนะครับ รีบหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับผม
ในขณะที่ว่าตัวเลขของ hatching rate จริงๆเนี่ยมันควรจะวิ่งอยู่ในรุ่นสี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับ embryonic larva development นะครับการพัฒนาของตัวอ่อนเหล่านี้เนี่ยมันก็จะไปมีผลต่อในเรื่องของปัจจัยทางด้านของ climate change เรื่องของอุณหภูมิที่เข้ามามามีมีผลนะครับ เท่าที่เคยจับตัวเลขดูเนี่ยนะฮะอุณหภูมิเหวี่ยงในรอบวันเนี่ยเดี๋ยวจะมีสไลด์ถัดไปนะครับประมาณสักสองหรือสามองศาเนี่ย อัตราการเพาะฟักการเติบโตนี่คนละเรื่องเลยนะครับมีอัตราการตายขึ้นมาตามมามหาศาลนะครับแล้วก็ระยะของอนุบาลนะครับอัตรารอดของปลาในระยะลูกปลาอนุบาลเนี่ยก็จะมี ค่อนข้างที่จะต่ำนะฮะคุณภาพน้ำการจัดการนะครับแล้วก็การให้อาหารนะครับระยะปลาขุนนะครับ feeding program อย่างที่บอกนะฮะอาจจะต้องไปดูในเรื่องของ feed cost เรื่องของ performance เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับปลาขุนเนี่ยอัตรารอดการเจริญเติบโตอัตราการแลกเนื้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ ต้นทุนของผู้ประกอบการนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าจริงๆท่อนนี้มันจะเป็นปลายน้ำแล้วจะเป็น slaughter house นะครับก็จะเป็น product ที่มันจะออกมาว่าวันนี้เนี่ยในการที่จะยกอุตสาหยกระดับของอุตสาหกรรมปลาดุกเนี่ย จากปลาที่มันมีชีวิตขายอยู่ตามตลาดเอาไม้ทุบหัวปกๆเนี่ยเฮ้ยต่อไปเราจะยกระดับอุตสาหกรรมตรงนี้ได้อย่างไรนะครับขออนุญาต deep ลงไปอีกนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับว่าในกรณีของฟาร์มเพาะพันธุ์จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเขียนเอาไว้ตรงนี้นะฮะว่าในกลุ่มของพันธุ์ประวัติเองเนี่ยผมใช้คำว่าในอุตสาหกรรมจริงๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีการทำแบบไม่ค่อยเป็นระบบผมผมเรียนอย่างนี้เลยนะว่าไม่ค่อยเป็นระบบเท่าไหร่นัก ผู้เล่นผู้ผลิตที่เป็นกลุ่มของผู้ผลิตลูกปลาดุกลูกผสมบิ๊กอุยเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆอาจจะอยู่ที่ปทุมธานีสุพรรณ สิงห์บุรีนะครับแล้วก็นครนายกบางส่วนนะครับพวกนี้เนี่ยบางทีเขาก็จะมีการ cross กันนะครับฉันเอาปลาจาก สุพรรณไป cross กับปลานครนายกนครนายกเอาไป cross กับสิงห์บุรีไขว้กันไปไขว้กันมาแบบนี้ฮะแต่ว่าในเชิงของการปรับปรุงพันธุ์แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้ได้ได้มีการเก็บตัวเลขและก็ติดการติดตามตัวเลขตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องไปมองเรื่องของการเสริมความสร้างความสมบูรณ์พันธุ์ให้กับเพาะปลาพ่อแม่พันธุ์นะครับ อย่างที่ผมได้บอกนะฮะต้องไปดูตั้งแต่ความหนาแน่นอายุโปรแกรมสุขภาพโปรแกรมอาหารการจัดการน้ำปลาพ่อแม่พันธุ์เองเนี่ยจริงๆปลาดุกโดยเฉพาะปลาดุกรัสเซียเนี่ยเราเลี้ยงกันอยู่ประมาณสักสองปีสองปีถึงจะเริ่มที่จะนำเอาอัณฑะมันมาใช้ได้นำมาเอาน้ำเชื้อมันมาใช้ได้นะครับ แต่ว่า ต้องไปดูที่ว่าการจัดการระหว่างนั้นในช่วงของสองปีผมเชื่อว่าหลายๆฟาร์มที่เขาทำฟาร์มพ่อแม่พันธุ์เนี่ยฮะไม่ค่อยได้มีการจัดการเรื่องของเลนก้นบ่อ ไม่ค่อยได้มีฮะเขาเลี้ยงอย่างนั้นก็เลี้ยงกันไปนะครับอาจจะมีการเติมน้ำเข้าไปทดแทนบ้างนะครับแต่ว่าเลนที่มันอยู่ทางด้านก้นบ่อพวกนี้มันก็จะเป็นปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของสารอินทรีย์กลุ่มพาราไซต์ที่มันเป็นประเด็นปัญหาที่ไปรบกวนการเจริญเติบโตของตัวพ่อตัวแม่พวกนี้ก็จะทำให้เรื่องของการสร้างเสริมความสมบูรณ์พันธุ์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก hatchery นะครับก็อย่างที่บอกนะบางทีมันอาจจะต้องไปติดตามเรื่องของคุณภาพน้ำไม่ว่าจะเป็น ดี โอ พี เอช อัลคาไลน์แอมโมเนียไนไตรท์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่มันเป็นไฮไลท์เลยเฉพาะในส่วนของ hatchery เนี่ยผมไปโฟกัสอยู่ที่นี่ฮะเรื่องของอุณหภูมิน้ำที่มันมีผลต่อเรื่องของ climate change จริงๆ อย่างที่ได้เรียนแจ้งไปเมื่อสัก กลางปีที่แล้วผมได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมกับทางแม่แมวนะครับที่ที่ได้บอกว่าจริงๆแกก็บอกว่าเฮ้ยคุณหมอ ปัญหาเนี่ยก็เจอปัญหาเยอะแยะเลยลูกปลามันเพาะแล้วมันไม่ค่อยจะติดมันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับผมก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปนั่งดูว่าปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันคือความแตกต่างของอุณหภูมิน้ำในรอบวันไม่ใช่อุณหภูมิอากาศนะฮะอุณหภูมิน้ำที่มันจะต้องเข้ามาใช้ในการเพาะฟักในรอบวันบางทีมันเหวี่ยงมากกว่า สองถึงสาม องศาด้วยซ้ำไปสิ่งที่เจอเนี่ยเจอวิ่งอยู่ประมาณสักสี่หรือห้าองศา ถามบอกเกิดอะไรขึ้นปลาที่มันเป็นปลาที่มันเป็นสัตว์เลือดเย็นพวกนี้มันปรับตัวไม่ทันโดยเฉพาะปลาวัยอ่อน ความเสียหายเนี่ยตายตามมาฟักวันนี้พรุ่งนี้เช้านี้ลอยขาวหมดเลยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น วิธีการที่จะต้องเข้าไปแก้ปัญหาเขาผมคิดว่าอาจจะต้องเข้าไปให้ตั้งแต่เรื่องขององค์ความรู้เรื่องของการจัดการการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีบางอย่างสุดท้ายเนี่ยมันจะไปทำให้แกลบของอุณหภูมิตรงนี้มันแคบลงนะครับซึ่งตรงนี้มันก็สามารถที่จะช่วยช่วยได้นะครับ ระยะอนุบาลตรงนี้ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่ คนที่เอาลูกปลาตุ้มนะครับไปเพาะชำต่อเป็นปลานิ้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาเนี่ยฮะชาวบ้านเขาจะพูดกันว่า เป็นลูกปลาดาบนะตัวรีบลอยเลี้ยงไปได้สักประมาณ แปดเก้า วันปลิวลอยหายไปกับน้ำเลยนะครับถามว่ามันเกิดอะไรนะครับก็เคยมีการติดตามนะครับแล้วก็เอาเรื่องพวกนี้ไปไปไปผ่า เพื่อจะดูรอย lesion ต่างๆนะครับก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจออยู่ สองสาม ประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยเราพบว่าปลาเหล่านี้มันไม่ได้กินอาหารเข้าไปในระบบทางเดินอาหารเลยนะครับมันก็เลยทำให้ ปลาเนี่ยมันไม่มีการพัฒนาทางด้านระบบทางเดินอาหารและก็ไม่ได้ดูดซึมนะครับ ตรงนี้เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยสิ่งที่มักจะเจอผมจะเจอปัญหาเรื่องบิด บิดในปลานะฮะอาจจะตกใจนิดนึงว่าปกติเราเจอแต่ในกลุ่มของสัตว์บกในปลามีไหมมีนะครับเราเจอ lesion ที่มันบ่งบอกได้ว่าเราเจอปัญหาเรื่องของบิดสิ่งต่างเหล่านี้นะครับก็ต้องเข้าไปนั่งจัดการว่าเอ้ยเราจะไป protect มันอย่างไรเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาอย่างฟาร์มที่ผมได้เข้าไปดูแลเนี่ยนะฮะก็เข้าไปถามกับเขาในขั้นต้นก่อนว่าเดิมทีเนี่ยในเรื่องของการให้อาหารในระยะปลาอนุบาลเนี่ยเราให้กันกี่มื้อ บางท่านก็บอกสองมื้อบ้างสามมื้อบ้างอยู่ประมาณขนาดนี้ แต่ว่าสิ่งที่ผมค้นพบเลยก็คือผมปรับวิธีปรับเวลาในเรื่องของการให้อาหารนะครับจากประมาณสักสามมื้อต่อวันขึ้นไปเป็นประมาณสักหกมื้อต่อวัน สิ่งที่ได้ฮะสิ่งที่ได้อัตราการรอด เยอะขึ้น การเจริญเติบโตดีขึ้นปลามีขนาดตัวที่มันเขาเรียกความยาวแล้วก็ ซี วี เนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะมากกว่าพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็การควบคุมโรคนะฮะโดยเฉพาะในกลุ่มของพาราไซต์นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตมาในถึง pain point ในหมวดของการจัดการการเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยแล้วกันนะครับว่าในระยะของปลาขุนแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องเข้าไปดูแลไปจัดการนะครับมันจะมีอยู่ประมาณสักสองสามหัวข้อใหญ่ๆนะครับที่ผมโฟกัสลงไปแล้วแต่ถ้าเกิดไปดูของทางกรมประมงเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะอาจจะไปถึงถึงประมาณสักสิบสองข้อนะฮะเมื่อกี้นี้อย่างที่ผมบอกว่ามันก็มีความใกล้เคียงกันความสอดคล้องกันแต่สิ่งที่ผมจะโฟกัสเนี่ยผมจะไปโฟกัสที่ Farm Management นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำและการควบคุมคุณภาพอาหารนะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่อาจจะต้องเข้ามาใช้แล้วการที่เรามี Data คอยติดตามติดตามระหว่างการการเลี้ยงเนี่ย ทำอย่างไรให้เรามีข้อมูลเหล่านี้เข้ามาใช้ในการทำงานหรือการวิเคราะห์ติดตามสุขภาพของปลาได้ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันจะทำให้เราสามารถ manage มันได้นะครับ Feed Management นะครับอย่างที่เราได้ทราบกันว่าต้นทุนของวัตถุดิบอาหารสัตว์โดยเฉพาะอาหารสัตว์น้ำเนี่ยตารางนี้จะเป็นของปลาป่นนะฮะปลาป่นเนี่ยจะเห็นว่าทิศทางเนี่ยจะค่อนข้างที่จะพุ่งพอสมควรแม้กระทั่งว่าในช่วงของ ต้นปีเนี่ยอาจจะมี drop ลงมานิดหน่อยนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะไปในทิศทางที่มันสูงนะครับก็ผมคิดว่ามันก็ เขาเรียกต้นทุนปลาการผลิตปลาเนี่ยก็คงยังต้องสูงอย่างต่อเนื่องแน่ๆนะครับทีนี้จะทำอย่างไรให้ต้นทุนตรงนี้เนี่ยมันไปอยู่ในจุดที่เราสามารถ manage หรือควบคุมมันได้หรือแข่งขันทางตลาดได้ผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปมองเรื่องของช่วงเวลาในการให้อาหารที่เหมาะสมนะครับชุดนี้มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยที่เขาอยู่ตามต่างจังหวัดตามภูมิภาคที่เขาเป็นเกษตรกรตัวจริงเนี่ยฮะเขาไม่ค่อยได้ได้มีความรู้เท่าไหร่นัก เขาให้อาหารตามความเคยชิน นี่คือปัญหาเลยนะฮะเช่นตอนเช้าเคยให้อาหารอยู่ช่วงเจ็ดโมงเช้าก็ไปทำงานต่อเข้าไร่เข้านาตอนเย็นกลับมาสี่ห้าโมงเย็นก็อาหารต่อแต่ที่ผมไปเจอเนี่ยผมคิดว่า เกษตรกรถ้าเกิดเขาไม่มีความรู้ในเรื่องของ อุณหภูมิที่มีผลต่อการเลี้ยงตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะเป็นปัญหานะครับอันนี้ผมให้ไปดูตัวนี้กันแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของตัว Data เองอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว Mobile Application ที่ทางบริษัทได้พยายามที่จะพัฒนาประยุกต์นะครับก็มีการเก็บฐานข้อมูลเข้าไปให้กับ ทางนักวิชาการของบริษัทเนี่ยได้มีการติดตามส่งเสริมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการกินได้การเจริญเติบโตการตายพวกนี้มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะติดตามสุขภาพของปลาแล้วก็วิเคราะห์ผลการเลี้ยงของเขาได้อย่างได้อย่างดีเยี่ยมนะครับตัวนี้นะฮะจะเป็นเรื่องของการติดตามสภาพน้ำนะฮะอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิอากาศนะครับว่าอุณหภูมิอากาศจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลของเมื่อประมาณสักมกรา ปีนี้เราเจอหนาวมากนะครับปีนี้เราเจอหนาวมากแล้วเราก็เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุณหภูมิน้ำที่ปลาเขาโอเคมากที่สุดเนี่ยเราควรเขาควรจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นฮะอุณหภูมิต่ำลงมาเหลืออยู่แค่ประมาณสักสิบกว่าองศาแค่นั้นเองอันนี้คืออุณหภูมิอากาศส่วนอุณหภูมิน้ำล่ะไม่ต้องพูดถึงเลยครับยอดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบห้าองศาแค่นั้นเอง อันนี้คือตัวเลขอยู่ที่โคราชนะฮะ ผมเก็บอยู่ในช่วงของช่วงประมาณสักมกราคมที่ผ่านมาอ้าวแล้วถามอย่างนี้จะไปทำอย่างไรล่ะในเมื่อปลาต้องการอุณหภูมิขนาดนี้เพื่อที่จะได้เข้าไปกินได้แล้วก็เขาเรียกเติบโตได้นะ ก็ต้องไปเลือกไปช้อปปิ้งเอาว่าตอนเราก็ไปสื่อสารกับทางฟาร์มเกษตรกรเขาว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมในการให้อาหารเขาอาจจะต้องไปปรับมื้ออาหารลงมาจากหนึ่งมื้ออาจากสองมื้อลงมาเหลืออยู่หนึ่งมื้อเปอร์เซ็นต์ feed ที่เขาจะต้องกินได้ในแต่ละวันควรจะต้องกินเท่าไหร่นะครับและช่วงเวลาใดที่เหมาะสมในในรอบวันที่จะต้องให้อาหารผมคิดว่า knowledge แบบนี้มันเป็นเรื่องของ knowledge ที่เราจะต้อง transfer ไปให้กับทางเกษตรกรเขารับทราบนะครับ อันนี้ก็เรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องของการจัดการดินตะกอนก้นบ่อนะครับส่วนใหญ่ไปถามเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะไม่ค่อยได้มีการเคลียร์บ่อกันเท่าไหร่นะฮะจับปลาเสร็จหนึ่งรุ่นส่วนใหญ่เขาก็จะใช้การละลายเลนล้างเลนละลายออกไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมไปเจอบางบางฟาร์มนะครับเขาก็สารภาพกับผมตรงๆเลยเหมือนกัน สองรุ่นสามรุ่นสามปี ที่ผมเจอ peak สุดๆอย่างเงี้ยนะฮะก็มีการทำตัวอย่างการเก็บดินแบบง่ายๆนะครับก็ลองเจาะลงไปดูสิ่งที่ผมได้เนี่ยคือสีดำของดินตะกอนของเสียเนี่ยดำปื้อขนาดนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่าอินทรีย์สารซัลไฟด์มหาศาลมากคำถามคือแล้วเรื่องพวกนี้เราจะไปทำให้การพัฒนาการเลี้ยง ของอุตสาหกรรมปลาเหล่านี้มันไปได้ยังไงผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ก็เป็น pain point นะครับ เนาะก็ อันนี้ให้เห็นเป็นไวๆเป็นภาพใหญ่ของในกระบวนการของต้นน้ำนะครับในส่วนของกลางน้ำเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะต้องไปศึกษาในเรื่องของโครงสร้างของตลาดจริงๆจังๆเหมือนกันว่าจริงๆแล้วในกลุ่มของผู้ผลิตที่เป็นผู้เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าจะเป็น contract farming เองจริงๆเนี่ยปลาเหล่านี้มันมีเส้นทางเขาเรียกเส้นทาง supply ของมัน supply chain ของมันมันไปอย่างไรบ้างนะครับโดยส่วนใหญ่เท่าที่ติดตามดูเนี่ยเราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะไปถึงมือผู้บริโภคจริงๆเนี่ยมันผ่านมันผ่านพ่อค้าคนกลางไปสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้ทางออกที่ดีที่สุดเลยก็คือทำอย่างไรให้ชุมชนชุมชนเนี่ยมันมีความเข้มแข็งแล้วพวกเกษตรกรเนี่ยเขาสามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้ ยุบขั้นตอนของพ่อค้าคนกลางเหล่านี้นะครับแล้วก็สร้างเป็นจุดรวบรวมกระจายสินค้าปลาชุมชน ตรงนี้เนี่ยฮะอันนี้ผมผมขออนุญาตเกริ่นยาวไปอีกนิดนึงก็คือมันจะเป็นเรื่องของโครงการศึกโครงการศึกษาโครงการหนึ่งก็คือโครงการบพท ของทางปลาดุกเองนะครับ วันนี้ก็จะมีปทุมธานีโมเดล วันนี้ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าที่เราเลือกที่ปทุมธานี เพราะว่าปทุมธานีเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเป็นแหล่งผลิตปลาที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับวันนี้ถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้างโมเดลอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับอุตสาหกรรมตรงนี้ได้ มันจะเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลที่ดีเพื่อเป็น pilot นะฮะเพื่อที่จะให้อีกหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยตรงนี้มันสามารถที่จะเอาไปใช้พัฒนาเป็นแบบอย่างได้ต่อไปนะครับ การสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลายน้ำและใกล้จบแล้วนะฮะอาจจะต้องไปมองเรื่องของตลาดสดขนาดคุณภาพที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า อย่าลืมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการเลี้ยงปลาในไซส์ของเราเนี่ย ในตลาดเองจริงๆเนี่ยเรามีปลาตั้งแต่ปลาเล็กปลาน้อยปลาถ้าเป็นภาษาปลาดุกเนี่ยเราเรียกว่าปลาฝอยเนาะแต่ถ้าเป็นตัวโตๆเนี่ยเราเรียกว่าปลาโบแต่คำถามคือตลาดเนี่ยต้องการปลาไซส์ไหน ปลาในส่วนของหัวของท้ายเนี่ย มีการ manage จัดการอย่างไร ฐานตรงนี้ฮะที่เราเรียกว่า ซี วี เนี่ยทำอย่างไรให้มันแคบที่สุด ตรงนี้ต่างหากมันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะสามารถที่จะสร้างผลผลิตตรงนี้แล้วก็มูลค่าให้กับทาง อุตสาหกรรมของปลาดุกได้นะครับ การยกระดับมาตรฐานสินค้าปลาสดนะครับปลาแปรรูป ที เอ พี ต่อไปเนี่ยอาจจะต้องไปเป็นตัวมกสอย่างที่ทางท่านผอว่านะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ การแปรรูปผลิตภัณฑ์และการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการสื่อสารทางการตลาดแบบ ฉลาดนะครับ ตัวนี้ก็มีการศึกษาโดยของเบทาโกรเองนะครับ ก็ได้มีการไปสำรวจการตลาดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มของปลาเนี่ย ทางผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือความต้องการของผู้บริโภคจริงๆนะครับ ว่าเขาต้องการสินค้าที่สะอาด เขาต้องการความสะดวกในการปรับปรุงประหยัดเวลานะฮะ ขนาดเนี่ยต้องมีความสม่ำเสมอ น้ำหนักตรงตามความต้องการของตลาดนะครับ มีสินค้าให้เลือกหลายแบบ ตรงกับความต้องการของเขา ภาพนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ และก็ยกระดับของอุตสาหกรรมปลายน้ำได้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจาก ขออภัยนะครับ นอกจากกุ้งแล้วเนี่ยผมอยากจะผลักดันปลาดุกให้เข้าสู่วาระแห่งชาติด้วยเหมือนกัน เพราะว่าด้วยมูลค่าของอุตสาหกรรมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น เรื่องที่น่าเสียดายจากประมาณสักแสนสองแสนห้าหมื่นตันต่อปีเนี่ยมันลงมาเหลืออยู่เก้าหมื่นตันเนี่ยคำถามคือมูลค่ามันหายไปขนาดนี้ทำอย่างไร ดูแลแต่กุ้งอย่างเดียว วันนี้ลองเริ่มเอาปลาดุกเข้ามาอยู่ใน <laughs> โครงการสักหน่อยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นได้รับเกียรติจากทางท่าน อธิบดีนะฮะกรมประมงนะครับ ท่าน บัญชานะครับ ได้ไปตรวจเยี่ยม แล้วก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการที่จะยกระดับมาตรฐานสินค้าปลาดุกเนี่ยให้ปลอดภัยกับผู้บริโภคได้เนี่ยและก็ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรผู้ประกอบการอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยพิจารณาทั้ง supply chain อย่างที่บอกนะครับมันถึงจะยกระดับอุตสาหกรรมได้ครับ ก็ขั้นต้นก็คงจะ บรรยายประมาณนี้เพื่อให้เห็นภาพผมคิดว่าภาพเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางเดียวกับของทางกุ้งนะครับก็สามารถที่จะเอาแอปเข้าไปประยุกต์ใช้แล้วก็ apply ได้ขอบคุณมากครับ